เออ เออ สวย ขออีก โอ้โห คิดว่าจะมาให้ไม่มาอีกเลย เอายังไง เอายังไง ขออีก ขออีก <coughs> เออ โอ้โห มาอีกแล้วทุกคน มาลุ้นกันค่ะว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห เออ โอ้โห ก็คูณสองไปเลยดิ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับอินอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง อินเกมเมอร์ วันนี้อินจะพาไปเล่นเกม หนีฝ่าแดนน้ำแข็งนะคะทุกคน ไปกันจ้า วันนี้อินพกทุนมา หกพัน กับอีก ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ เราก็เล่น bet สามสิบ ไปเลยจ้า ปั่น auto ไปสัก สามสิบ ทีนะทุกคน เกมนี้ไม่มีซื้อซื้อ free spin นะคะ โอ้ยพูดผิดพูดถูกแล้วทุกคน ไปกันจ้า วันนี้เราจะมาบวกนะคะ ไปเลย ไปเลย ขออีกหน่อย เออ ขออีก ขออีก โอ้โห วันนี้เกมเราจะแตกให้ไหมเนี่ยทุกคน แต่อินก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะคะ ก็เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เหมือนกัน เพราะว่าช่วงช่วงก่อนอินเข้ามาเล่นแล้วไม่แตกเลยทุกคน วันนี้อินจะมาแก้มือ มาดูซิวันนี้จะเข้าไหม จะบวกไหม เออ ไปจ้า เออ สวย ขอน้อยๆ แต่ขอนานๆ โอ้โห ขออีก ขออีก อือหือเงียบเลย ขนาดออโต้นะเนี่ย เออ ขออีก ขออีก ขอยาวๆ ขอยาวๆ โอ้โห เออ สวย ขออีก ขออีก โอ้โห ไม่ให้เลย เออ นี่อ่ะสวย ขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม โอ้โห เออ ขออีก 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 เงียบจังเลย โอ้ย ทุกคน เออ ไป มันจะเข้าให้เราไหมอ่ะทุกคน วันนี้ทุนก็ไม่ได้พกมาเยอะมากนะ เออ ขอยาวๆ เออ โอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคน ขออีก อือหือ ขออีก ขออีก โอ้โห ทุกคน เข้าหมุนฟรีไปแล้วจ้า เข้าช่วงโบนัสนะจ้า เออ โอ้โห ก็คูณสองไปเลยดีครับ ตัวคูณเราจะขึ้นให้ไหมนะทุกคน ไปจ้า เออ ขออีก ขออีก เออ โอ้โห สุดยอด ขอปลาขอหมึกหน่อย เออ โอ้โห ทุกคน สุดยอดมาก อือหือ ขออีก ขออีก คูณสามแล้วทุกคน มาดูซิว่าคูณสามเรามันจะเข้าให้ไหม โอ้โห พอคูณสามปุ๊บเงียบเลย เออ ได้พัน ได้พันหกร้อยกับอีกแปดบาท ก็ยังดีนะทุกคน ไปต่อ ไปต่อ สวย เออ สวย เออ สวย โอ้โห เข้าอีกแล้วทุกคน อือหือ เข้าบ่อยนะวันนี้เข้าบ่อย เข้าดี เข้าดี เออ โอ้โห แจกดีนะวันนี้ เขาแจกดีมากวันนี้ เขาอีก เขาอีก เออ โอ้โห ก็เต็มกระดานไปดิครับ คูณสามแล้วทุกคน ดูซิเราจะได้สีชมพูบ้างไหม โอ้โห จบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองร้อย เอ้ย สี่ร้อยยี่สิบสี่บาท โอ้โห พูดผิดพูดถูกแล้วทุกคน เบอร์ยากินยามาก ไปต่อจ้า ดูซิว่ามันจะเข้าให้เราอีกไหมทุกคน วันนี้เราจะแตะหมื่นไหม เราจะแบกทุนมาหกพันเนี่ย เราจะได้แตะถึงหมื่นไหม ไปจ้า โอ้โห สวย เออ เข้าอีกแล้วทุกคน โอ้โห ทำไมวันนี้เกมเขาแจกดีขนาดนี้เนี่ย ไปครับไป เอ้ย โอ้โห เออ สุดยอด สวย ขอสีชมพูบ้าง ขอสีชมพูบ้าง เออ ขออีก ขออีก โอ้โห เราก็ได้ตัวปั่นฟรีเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน โอ้โห ช็อตนี้สวยมาก โอ้โห คูณสามแล้วทุกคน เออ สวย ได้น้อยแต่ได้เรื่อยๆก็โอเคนะทุกคน เออ โอ้โห ก็คูณสิบคูณสามไปเลยสิครับ พูดผิดพูดถูกไปอีกแล้วทุกคน โอ้โห ขออีกดิ โอ้โห โอ้โห เนี่ยพอขึ้นคูณสามทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยทุกคน รอบนี้เท่าไหร่ รอบนี้เท่าไหร่ โอ้โห พันสามร้อยกับอีกสิบห้าบาท ไปไปไป จะถึงหมื่นไหมนะ จะถึงหมื่นไหมนะ ขอสวยๆ เออ ขอสวยๆ ขอสวยๆ แตกยาวๆ โอ้โห เงียบ เงียบ อินไม่สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันนะคะทุกคน ไปไป
Hey yo, look like I'm going for a swim.
เออ
On him now, I'm swinging off the rim.
เออ
Coming off the bench.
โอ้โห ขออีก
Here goes some haterade, get your thirst quenched. Style on him in his
ขออีก
trench. These birds
ขออีกดิ เออ
gang gang got the hammer and the wrench.
ยาวๆ เออ สวย ปลามา
Oh, now she trying to be
ปลามา ปลาหมึกมา โอ้โห ไม่มาเลย
Ain't pushing out his baby telly biter.
ขออีก ขออีก
Bentley
ขออีกได้ไหมจ๊ะ
I mean I been
อ้าว ทำไมนิ่ง เออ
I been on. You been
เมื่อกี้เน็ตหลุดนะทุกคน
Hey yo, I been on. Lava been
เออ เออ ขออีก โอ้โห ไม่เข้าเลยอ่ะ เราจะได้หมุนฟรีกันอีกไหมทุกคน ทำไมมันดูเงียบๆจังเลย โอ้ย ขออีกแน่จ้า <laughs> ขออีกหน่อยจ้า ไปไปไป เออ โอ้โห ขออีก ขออีก สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีทุกคน ทำไมมันดูเงียบจังเลย มันเงียบมากเลยอะทุกคน มันเริ่มไม่เข้าให้เราแล้วใช่ไหม เออ โอ้ตายแล้ว กำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะงั้น โอ้โห ทำไมเจแถวสามไม่มา ขออีกหน่อยจ้า ไปไป เออ ขออีก ขออีก โอ้โห เออ เออ สวย ขออีก โอ้โห คิดว่าจะมาให้ไม่มาอีกเลย เอายังไง เอายังไง ขออีก ขออีก <coughs> เออ โอ้โห มาอีกแล้วทุกคน มาลุ้นกันค่ะว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห เออ โอ้โห ก็คูณสองไปเลยดิครับ สวย ขอสีชมพูหน่อย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งพันหกร้อยกับอีกสองบาท ไปต่อจ้า เออ สวย ขออีก ขออีก เออ ยาวๆ ยาวๆ โอ้โห อย่าหมุนนาน อย่าหมุนนานลายตา อือหือ เออ เราจะได้ถึงหมื่นกันไหมทุกคนวันนี้ เอา เอา ขออีก ขออีก เอ้ย เออ สวย ยาวๆ ขอยาวๆ โอ้โห เออ ขอแตกอีก ขอยาวๆ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เออ แบบนี้แหละ ขออีก ขอแบบนี้อีก โอ้โห อะไรเนี่ย เออ ขอสีชมพู ขอสีชมพู เออ โอ้โห สวยทุกคน โอ้โห เข้าอีกแล้วครับ โอ้โห เราได้หมื่นแล้วนะทุกคน สุดยอด คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เออ โอ้โห สวย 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 ขอแบบนี้อีก ขอแบบนี้อีก วันนี้เรามากับดวงจริงๆนะทุกคน ไปไป เออ คูณสามแล้วทุกคน ไปดูซิมันจะให้ต่อไหม โอ้โห เนี่ยเห็นไหม ขึ้นคูณสามทีไรมันเป็นอย่างนี้ทุกทุกทีเลยทุกคน แต่อย่างไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยก็ได้อะไปไป จะเข้าให้อีกไหมนะ เอ้า ทำไมเน็ต วันนี้เน็ตกระตุกมากเลยทุกคน ไปไป เอ้ย ไม่เข้าเลย เออ สวย ขออีก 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 โอ้โห อินว่าเราพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะทุกคนเนาะยังไงวันนี้เราก็ได้ยอดถึงหมื่นแล้วทุกคนตามที่อินตั้งเป้าไว้ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากทุกคนกด subscribe กดติดตามให้อินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อินทำคลิปต่อๆไปเนาะ อย่าลืมนะคะว่าอินไม่สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ